เปิดใจ ครูเอ ที่พูดถึงน้องอิงครั้งแรกนะครับเพื่อเป็นการไว้อาลัยหรือสดุดีครูเอนะครับลุงเลยไปค้นหาคลิปที่ครูเอพูดถึงน้องอิงครั้งแรกว่าเป็นแบบไหนทำไมพิเศษอะไรอย่างไรแล้วก็เป็นครูผู้ดูแลน้องมาตั้งแต่ต้นจน วาระสุดท้ายนะครับลุงคงจะไม่ได้พูดเยอะแต่จะให้ดูคลิปแบบ เปิดใจครูเอจริงๆนะครับเป็นการย้อนรำลึกถึงท่านนะก่อนไปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ยในช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยให้ลูกสาวแล้วก็ ดูแลสายตาตัวเองนะใช้แว่นทั่วๆไปจะทำให้สายตาเราเสื่อมเสียไวเนื่องจากมันไม่มีตัวกรองแสงเปลี่ยนปะ เปลี่ยนมาใช้แว่นสายตา ที่มีตัวกรองแสงแบบนี้นะ มันจะช่วยลดแสงเข้าตาเรานะครับอันนี้เป็นเลนส์พลาสติกท้องตลาดทั่วๆไปอ่ะ เป็นเลนส์พลาสติกอันนี้เลนส์กระจกแท้อย่างดีนะครับ เลนส์กระจกแท้อย่างดีช่วยลดแสง มันจะไม่แสบตาเหมือนอันนี้มันจะสบายตานะครับกระจกแท้กรอบโลหะอย่างดีเปลี่ยนเลย199ส่ง49 199นะครับส่งอีก49เปลี่ยนแล้วนะครับดูแลตัวเองด้วยนะ ก็ คือเรื่องนี้ลุงก็ค้นหามาพักหนึ่งกว่าจะเจอคลิปแบบนี้นะครับเป็นคลิปที่พูดได้กินใจมากครูเอพูดถึงลูกสาวเนาะเพื่อที่ไม่ให้เสียเวลานะครับ เชิญพวกเรารับชม การเปิดใจของครูเอที่ครั้งแรกที่พูดถึงน้องอิงว่าน้องอิงเป็นคน พิเศษวิเศษหรือประหลาดแตกต่างจากคนอื่นๆอย่างไรในความรู้สึกของครูเอ มีความยาวประมาณหนึ่งนะครับเชิญ ชมครับ
ปฏิเสธไม่ได้ก็ตอนนี้ก็คือนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อุ๋งอิงค่ะ
ครูเอมุมมองของอุ๋งอิงนี่ อะไรยังไงเพราะอะไรยังไงหรืออะไรหรือเด็กคนนี้เป็นอะไรทำไมคนถึงเมตตาคนทำไมถึงหักคนถึงคิดการวันนี้
หนูว่า น้องมีของวิเศษ มีพรวิเศษมีของวิเศษ
ฮะ เอา
พรวิเศษพรวิเศษก่อนเนาะพรวิเศษนี่คือได้มาจาก ทุกๆคน ที่อวยพรให้น้อง
เออ
ของวิเศษก็คือของในตัวน้อง
เออ
ค่ะ มันก็เลยมาบวกกัน ในมุมมองของหนูนะมาบวกกัน ก็เลยได้แบบ เป็นทุกวันทุกวันเนี้ยค่ะ ดังอยู่ทุกวันเนี้ย ความคิดของหนู ประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วคนเมียก็ติดขัดที่เนี่ยแบบว่าผู้เฒ่าแบบ ไวรัลนี่ที่แบบอายุ30
อ๋อ
40 50 60แล้วถือสารมาหอบสารมาหรือแบบ
ได้ส่วน
ว่าร้องไห้ก็ดูอุ๋งอิงแล้วร้องไห้ติดคลิปดูแล้วเกิดจากอะไรอะไรยังไง
แปลกอีกอย่างหนึ่งไทยบ้าน ส่วนใหญ่ไม่ใช่ไทยบ้านหนูไปนั่งกินข้าววันนี้หน้าทางเข้างานเราเนี่ย ก็ถามหาอุ๋งอิ๋ง หนูบอกว่ารอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวบ่าย 2ได้ดูแน่ เขาก็เลยดูกันนั่งดูกันแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบผู้เฒ่าดิ ผู้เฒ่า ร้านค้าเนี่ยรู้จักหมดเลยร้านค้าอุ๋งอิ๋งมายังอุ๋งอิ๋งมายังร้านค้า
ครูเอเคยเจอแบบนี้ไหมตั้งแต่อยู่สาวน้อยเพชรแพงมา
ตั้งแต่เคยอยู่หมอลำมาเลยค่ะไม่เคยเจอ เป็นคน แรกในประวัติศาสตร์เลยสำหรับหนูนะสำหรับหนูนะ สำหรับหนูนะ บางคนมาแล้วก็ค่อยๆเติบโตไงบอส ที่เราเจอก็คือค่อยๆเติบโตแต่นี่มาแล้วเติบโตเลย กระโดดก้าวเลยล้ำเลย
16 ปีเองนี่นะ
ล้ำเลยใช่ค่ะก็คือ ไม่ว่าจะกี่ปีก็แล้วแต่ทุกคนมันต้องค่อยๆเดินเนาะค่อยๆเดินทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นกว่าจะมีชื่อกว่าจะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้อยู่มาปุ๊บ
นี่แหละเพราะอะไรอ่ะ
ก็นี่แหละเพราะอะไร หรือว่าความเป็นความน่ารักของเขาด้วยค่ะ เป็นความน่ารักของตัวเขาเองด้วยที่ให้คนเมตตาเนาะ ที่ให้คนเมตตา แล้วก็เหมือนที่หนูบอกมีอยู่สองสิ่งแหละ ในตัวเขาความพิเศษอยู่สองสิ่งในตัวเขา มาบวกกัน ประมาณนี้ค่ะ แต่แปลกจริงๆนั้นเนี่ยตั้งแต่หนูอยู่มาไม่เคยเจอใครที่เป็นแบบนี้ แปลกจริงๆ ตีหนึ่งมาแรงยาวเลยนะ
แล้ว วันนี้ก็หนึ่งมาแรง
นั่นแหละมันก็เลยหนูก็เลยนั่งคุยตลอดอยู่กับอังเปาอยู่กับแม่ปีก็บอกว่า
ไปไหว้ศาลนะแม่ฮันนี่
อุ้ย
มาแรง
แปลกตรงติดหนึ่งมาแรงแล้วก็ยาวนาน ยาวนานเลยอย่าลืมว่า YouTube ประเทศไทย เยอะมากๆโอ้แต่แปลกตรงนี้แหละว่า
มีเป็นล้านล้านช่องอ่ะ
คลองใจ เนาะ ยาวยาวมาก อังเปาจะบอกว่าตั้งแต่ทำคลิปมายังไม่มีใครดูมากที่สุดเท่ากับอุ๋งอิ๋งเท่ากับน้องละ ถ่ายน้องก็มีคนดูเยอะ ก็นั่งคุยกันตลอดอยู่ในเต็นท์
แล้วกลางวันเป็นอีกคนหนึ่งกลางคืนเป็นอีกคนหนึ่งอย่างเงี้ย และเหมือนหลายๆคนมองคุยมองว่าไง
อะไรนะคะ
ว่ากลางวันนางจะอีกแบบ อีกคนนึงกลางคืนเป็นอีกคนนึงอย่างเงี้ยหรือหลังเวทีเป็นแบบนึงบนเวทีเป็นแบบนึงอย่างเงี้ย
กลางวัน
คุยมองอย่างไร คุยเห็นอย่างไร
ไม่นะไม่นะก็เหมือนเดิมทุกอย่างเป็นปกติ เหมือนเดิมกลางวัน ก็เหมือนเดิม ก็ใช้ชีวิตเหมือนกับทุกคน กลางวันนอนแล้วก็นอนคือ อย่างวันก่อนก็นอนใต้ท้องรถกับพยุทธเรียกไปนอนด้วยก็ไปนอนก็นอนตามร่มมงร่มไม้เหมือนกับศิลปินคนอื่น พวกหนูก็นอนไงนอนในวัดกันก็นอนแบบเหมือนกัน อันนี้ที่เห็นกับตานะ ตอนเย็นอาบน้ำก็ไปอาบน้ำที่เดียวกันแต่คนละเวลาเท่านั้นเอง แต่ไปอาบที่เดียวกันกินข้าวก็ตามงานนี่แหละ ร้านเนี่ยร้านเนี่ยอยู่ข้างๆทางเนี่ย ก็เหมือนกัน ทำ เหมือนกันหมดทำทุกอย่างเหมือนกันหมด ไม่ได้แบบพิเศษไปกว่าใครด้วย เป็นปกติทำปกติ ก็อยู่แบบนี้เหมือนกันหมดทุกคน น้องก็อยู่แบบนี้ วันเมื่อวันก่อนก็ไปนอนใต้ท้องรถพยุทธหนูยังไลฟ์สดกับอังเปาเลย ไลฟ์สดกับอังเปา ไปเจอพอดีก็เลยปล่อยให้น้องนอนไป ก็ไม่น่าเชื่อนะว่า จะอยู่ได้หนูก็ยังงงอยู่
อ่า
เหมือนที่หนูบอกเด็กน้อย3 คนวันเนี้ยที่มาสมัครกับเราอ่ะ
อ่า
ต้องกินอยู่แบบนี้นะไม่ได้อยู่หรูอยู่สบายนะ อุงอิงดังก็จริงแต่อุงอิงก็ไม่ได้อยู่สบายนะ อุงอิงก็อยู่แบบที่เนี่ยที่ทุกคนอยู่หนูก็พูดนะบอสอยู่เนาะ
ใช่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 
เหมือนกัน ไม่ได้มีข้อพิเศษ ไปกว่าใครไม่ได้ว่าดังแล้วอุ้ยฉันต้องแบบนั้นไม่น้องไม่เรียกร้อง น้องทำหน้าที่ของน้องปกติเหมือนเดิม บอกได้สอนได้อะไรได้หมด แล้วก็เล่นกับทุกคน
แต่ว่าคือคนนี้ตั้งแต่คุยเข้าวงการหมอลำไม่เคยเจอ
ไม่เจอประวัติศาสตร์เล็กสำหรับหนูนะ ครั้งแรก และคนแรกด้วยและอายุน้อยด้วย
เออ แล้ววันที่นางมาสมัครวันแรกครูเอได้ยินเสียงไหม เสียงที่เป็นจ้าเนี่ยมีเสียง
ได้ยินอยู่ได้ยินค่ะได้ยิน แต่ก็ไม่คาดคิดว่าเด็กขนาดนี้มัน จะมีแสงแบบ มีของไม่ได้มีแสงมีของ ได้ขนาดนี้ไงบอสไม่นึกไม่ถึงว่าจะมีแบบ มีของได้ขนาดนี้ แค่วันเดียวเนาะ ทุกอย่างแบบ เปลี่ยนไปเลย แต่ก็ดีใจกับน้อง ดีกับน้อง แต่หนูว่า มีอีกยังไงต้องมีอีกเชื่อหนู อุ๋งอิงเนี่ย มีอีกแน่นอน
มีแบบสไตล์นี้
มีอีก นะบางอย่างเราอาจจะยังไม่แบบว่า
อ๋อหมายถึงว่าในตัวอุ้งอิง
ในการแสดงนะในความคิดหนูนะในการแสดงนะ สามารถปล่อยได้อีกปล่อยของได้อีก ความคิดหนู ตอนนี้น้องทำอะไรน้องได้แค่เต้ยเนาะ ร้องเพลงที่เป็น หมอลำทั่วไป เราลองเปลี่ยนน้องแบบ พี่ก็เป็นลำซิ่งดู หนูนั่งฟังเสียงนะ หนูว่าเสียงมัน
แสดงว่าครูเออยากเห็นนางลำซิ่งไงป่ะ
ใช่หนู ถามพ่อยุทธเลยหนูพูดกับทุกวันว่า ถ้าเราเปลี่ยนโชว์นะปรับนะอันนี้ความหมายหนูนะครับลองปรับ เพราะเราเปลี่ยนโชว์ให้น้องตลอดอยู่แล้วลองปรับสักไลฟ์หนึ่ง เปลี่ยนเป็น จริงๆ เพราะหนูว่าล่องเสียงน้องอะ ลำซิ่งน่าจะมันมาก มันมาก ความคิดหนู แต่ถ้าเกิดว่า ไม่ผ่านไม่เป็นไรแล้วก็กลับมาเป็น ล้อแบบเดิมได้แต่เพื่อความมีอะไรหลากหลายบอสจะลืม
ไลนี้ปะทะเบลนะ
อ้าว
23 24 25ปะทะเบลบัตรออนไลน์185 บาท ซื้อบัตรจอดตั๋วเงินใครเดิมบัญชีเดิมพี่น้องครับทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
หรือ
แล้วก็ไหลหน้าต่อไปเนี่ย จะให้อุ๋งอิ๋งลำซิ่ง
น่ะเห็นไหมลองดู
คิดไว้แล้ว
มัน
ผมคิดไว้ก่อนครูแล้ว
เอาบอก หนูจะมาถามหลายรอบแล้วจะมาบอกแต่ไม่กล้าบอกหนูคุยกับพยุทธทุกวันถามพยุทธเลย ถ้าลองพลิกไปเป็นลำซิ่งดูนะ มันจะแบบ
ผมคิดไว้แล้วเป็นไหลหน้า ว่าเป็นไหลนี่ไหลนี่เป็นท่าเบลเนาะ
ค่ะ
ไหลหน้าเป็นอุ๋งอิ๋งลำซิ่ง
แต่ว่าใจตรงกัน
แล้วก็เชิญ ลำซิ่งมาสักหนึ่งคน
เหมือนบอสพูดแหละเหมือนบอสพูดกับก้อยวันนั้นเนาะเหมือนบอสพูดกับก้อยบนเวที หนูก็เลยมานั่งคิด มาฟังเวลาน้องพูดบนเวที ถ้าเป็นนางเอก ในบ้านนางเอกเลยลูกนางเอกเลย
แต่ก้อยก็จะเป็นอาจจะเป็นใส่ยี่ไหลไหลนี่แหละใส่25หรือ23 ก็ได้
อ๋ อ
เฟียนกัน
featuring กับน้อง
ใช่อันนี้เป็นคนในวงเรา
ละ
เป็นคนในวงเรา แต่ว่าที่เป็นลำซิ่งเนี่ยผมคิดว่าไหลเป็นไหลนาอยู่แล้ว
เพราะว่าสังเกตเวลาน้องพูดว่าขอเสียงหน่อยค่ะขอเสียงหน่อย ถ้าเป็นนางเอกจ๋านะขอเสียงแน่จ้าขอเสียงหน่อยค่ะจะเป็นหวานแต่นี่น้องขอเสียงแน่จ้า
คือหมอลำซิ่ง
มันก็เลยทำให้หนูคิดทุกวันว่าถ้าเป็นลำซิ่งมันจะแบบ เอาอยู่ด้วยหนูกล้าพูดเลยว่าเอาอยู่
โอเคอ่ะขอบคุณครูเอมากนี่ในมุมมองของครูเอ
มันต้องเปลี่ยน แนวนะ มันต้องลองดู
เดี๋ยวได้เห็นแน่นอน
ค่ะ
ไรหน้า
หนูอยาก
หลังจาก23 24 25นี้
จะบอกนานแล้วด้วยเรื่องเนี้ย
ครับเอาจะเรียกขอบคุณสื่อบัตรจองตัวขอบ
ก็ขอสดุดีแล้วก็ไว้อาลัยความดีของครูเอ ไว้ณโอกาสนี้นะครับก็แสดงความเสียใจครอบครัวครูเอด้วยคลิปนี้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย